สวัสดีครับ Hmee-Auan ชวนลุยวันนี้นะครับ พบกันวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลานี้ก็ ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เรานำท่านสมาชิก มาชมทะเลหมอกครับ บริเวณนี้เรียกว่า จุดชมวิวกิโลเมตรที่สี่นะครับ บ้านห้วยโทน นะครับ ขึ้นจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ด้านล่างที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็น ทะเลหมอกนะครับของหมู่บ้านสปันครับ หมู่บ้านสปันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่นะครับ เป็นที่นิยมในโลกโซเชียลเลยนะครับ ใครๆตอนนี้ก็มาที่สปันกันมากมายก่ายกองครับ ด้านล่าง รีสอร์ทนะครับโฮมสเตย์ที่พักต่างๆนะครับ ใครที่มาช่วงนี้ทำใจหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับเดือนธันวาคมเป็นช่วง high season นะครับ ใครๆก็อยากจะมาที่พักถูกจองเต็มทั้งเดือนเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีที่ว่างสำหรับท่านที่นิยมพวกประมาณ camping หรือว่ากางเต็นท์นะครับ ก็ยังไปท่องเที่ยวได้ นะครับ ด้านล่างนี้หมู่บ้านสปันนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ก็สังเกตว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ จากหลายที่นะครับ อาจจะหนีมาจากเชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวที่นี่ เรียกว่าล้านนาตะวันออกกันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หนักมากนะครับ อุณหภูมิตรงนี้ วัดดูนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า องศาเซลเซียสเลยนะครับ เย็นเฉียบมือชาไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ให้ทุกท่านชมทะเลหมอกตรงนี้นะครับ ซึ่ง สักพักหนึ่งเดี๋ยวแสงแดดนะครับ ก็จะโผล่พ้นภูเขาแล้วก็จะทอแสงลงมาเป็นทะเลหมอกสีทองตรงนี้นะครับ ตัวนี้ด้านบนนะครับ ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยว นะครับ ที่ขึ้นมาชม ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่พัก อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้หลายคนเลย เห็นเทือกเขาสูงๆไหมครับ นะถ้าเราข้ามไป ข้ามสันเขาไปก็เป็นเขตแดนของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับนั่นคือประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองนะครับ นะครับ บรรยากาศสวยๆเดี๋ยวให้ชมทะเลหมอกก่อน
เริ่มทอแสงแล้ว
นี่ดวงอาทิตย์อยู่
เออเริ่ม